Pairat Janpum นะคะ ก่อนที่จะมาร่วมธุรกิจกับบริษัท Unilever Life นะคะ พี่ก็เป็นพนักงานประจำคนหนึ่งทำงานในสถาบันสถาบันการเงินนะคะ ปัจจุบันก็ full time กับ Unilever Life ตำแหน่ง ที พี พี ค่ะ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจแล้วก็เป็นโค้ชนะคะ คือโค้ชนุชอนุภาสาสานนท์นะคะ แล้วก็ผู้ที่คอยให้คำแนะนำในการทำธุรกิจนะคะ ก็ได้แก่โค้ชเดี่ยวร้อยตำรวจเอกเด่นอนันต์ยอดราช แล้วก็โค้ชตองธรรมกรสุธนะนะคะ วันนี้ค่ะพี่อูก็จะมาขออนุญาตนะคะ แบ่งปันความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ความงามบ้างนะคะอ่าเป็นเรื่องของน้ำปลุกผิวออร่าบูสเตอร์ตัวใหม่นะคะอ่ารอบนี้นะคะก็ปรับขอปรับโหมดในหมวดของความงามกันบ้างนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งนะก็คือเป็นเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะ ทีนี้ในธุรกิจของ Unilever Life ของเราเนี่ยเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ แล้วก็มีกลุ่มของความงามด้วยนะคะ ซึ่งกลุ่มความงามเนี่ยไม่จำเป็นว่าเป็นผู้หญิงถึงจะขายได้หรือถึงจะต้องใช้นะคะ แต่ว่าธุรกิจของเราอ่ะผู้ชายก็ควรใช้แล้วก็ขายให้เป็นนะคะ เพื่อว่าเพื่ออะไรเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยค่ะ ได้ดูแลตัวเองนะคะ ครบองค์รวมเลยทั้งด้านสุขภาพเออสุขภาพแล้วก็ความงามนะคะ ซึ่งในกลุ่มของผลิตภัณฑ์กลุ่มความงามของอาวิยองเนี่ย ใครที่ได้ลองใช้แล้วนะคะ จะประทับใจทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าใช้แล้วเกิดผลลัพธ์ขึ้นจริงๆ คือทำให้ผิวพรรณดีดีขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้นนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะพี่อูก็จะขอยกตัวอย่างสามท่านนะคะ ที่พี่อูได้ได้พบเจอแล้วก็เห็นเห็นด้วยด้วยตัวเองนะคะ ที่ว่าเออเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของอวิยองอะแล้วเขาดูหล่อจริงๆนะคะ หน้าใสจริงจากการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ คนแรกก็ได้แก่โค้ชเดี่ยวของเรานั่นเองค่ะ โค้ชเดี่ยวนี่ก็หน้าใสกิ๊กเลยเออหน้าเด็กตลอดกาลหล่อตลอดนะคะ แล้วก็น้องต้อมค่ะ น้องต้อมก็หน้าใสมากๆเลย แล้วน้องนีฟนะคะ ขาวใสนะคะ จนแบบสาวๆนะคะ ตัวพี่ยังอายเลยค่ะ คือแบบหน้าใสจริงๆ คือต้องยอมรับว่าผลิตภัณฑ์อาบิยองของเราเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะ ทีนี้ว่าทุกๆท่านไม่ทราบว่าเคยได้ยินคำว่าศาสตร์ที่เกี่ยวกับยีนไหมคะอ่าศาสตร์นี้คืออีกขั้นหนึ่งนะคะของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ โดยอาศัยองค์องค์ความรู้เกี่ยวกับยีน ซึ่งอยู่ภายในเซลล์นะคะ เช่นการคัดสรรสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มาเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ โดยสามารถตรวจสอบได้ว่ามีผลต่อการทำงานส่งสัญญาณสั่งการของยีน ซึ่งอาจทำโดยการวัดการแสดงออกของยีน หรือว่าวัดจากการทำงานของเอนไซม์หรือว่ามีชนิดโปรตีนที่เพิ่มขึ้นจากการที่ยีนชุดนั้นน่ะได้ได้มีการสั่งสั่งการเซลล์นะคะ อันนี้เหล่านี้เป็นต้นนะคะ วิทยาการ ซี ทู จี เทคโนโลยีนะคะ คือวิทยาการเอกสิทธิ์ของอวิยองนะคะ ซึ่งได้ใช้เทคโนโลยีการสกัดสารธรรมชาตินะคะ ทรงประสิทธิภาพจากท้องทะเลลึกเลย ได้ส่วนผสมของสารสกัดเข้มข้นจากแพลงก์ตอน แล้วก็สาหร่ายทะเลนะคะ ที่ทำงานผสานกันอย่างล้ำลึก เพื่อให้ได้ยีน เพื่อให้ยีนนะคะ ส่งสัญญาณฟื้นฟูบำรุงสู่เซลล์นะคะ ทำให้ ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นนะคะ ดูแข็งแรงสุขภาพดีนะคะ อาวิยองนะคะ ได้นำเทคโนโลยี ซี ทู จี มาใช้ในชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิว อาวิยอง Absolute White ซี ทู จี นะคะ ซึ่งตัวนี้จะบรรจุอยู่ในกล่องสีชมพูนะคะ ในภายในกล่องนะคะ จะประกอบด้วย Day Cream Night Cream แล้วก็โฟมล้างหน้านะคะ Absolute White เนี่ยเป็นสูตรสำหรับใช้สำหรับคนที่ว่าต้องการผิวกระจ่างใส ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ และอีกชุดหนึ่งก็คือจะเป็น Avillon Intensive Age Defense ซี ทู จี ชุดนี้จะอยู่ในกล่องสีเทาๆนะคะ ช่วยในการลดริ้วรอยค่ะ ซึ่งในชุดนี้ก็ประกอบด้วย Day Cream Night Cream โฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็มีพิเศษก็คือมีน้ำปลุกผิวอยู่ในชุดบำรุงทั้งสองชุดนี้ด้วยนะคะ คือน้ำปลุกผิว อาวิยอง ออร่าบูสเตอร์นะคะ ส่วนผสมหลักนะคะ ประกอบด้วย ประกอบด้วยการสารสกัดเข้มข้นจากสิ่งมีชีวิตใต้ท้องมหาสมุทรสองชนิด ก็คือตัวพระเอกของเขาก็คือแพลงก์ตอน แล้วก็สาหร่ายทะเลสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นต้นสายของห่วงโซ่อาหารนะคะ เป็นจุดกำเนิดแล้วก็ส่งต่อสัญญาณพลังสู่ทุกชีวิตบนพื้นโลกเลยนะคะ แหล่งที่มา ของอาวิยองเนี่ย เราต้องคัดอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ คัดสรรจากท้องทะเลบริเวณอ่าวบิทานีนะคะ ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำและทะเล จึงมีระบบนิเวศวิทยาที่มีลักษณะเฉพาะนะคะ ทั้งยังได้รับการคุ้มครองให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ปลอดมลพิษอีกอีกด้วยนะคะ ซึ่งในตัวของเอ่อ Aura Booster ตัวนี้ค่ะ ก็ประกอบด้วยหนึ่งแพลงก์ตอนสายพันธุ์เฉพาะนะคะ แพลงก์ตอนเป็นแพลงก์ตอนคืออะไร แพลงก์ตอนก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะ ล่องลอยอยู่ในท้องทะเลค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ นับไม่ถ้วนเลย ทั้งนี้ชนิดที่มีทั้งที่ว่าเป็นสัตว์ พืช แล้วก็จุลชีพนะคะ ซึ่ง เอ่อ ซี ทู จี คัดสรรแพลงก์ตอนจุลชีพสายพันธุ์เฉพาะเพียงหนึ่งเดียวจากท้องทะเลนะคะ นำมาเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มจำนวนแล้วก็สกัดด้วยเทค
ฟังไอ้นี้
เทคโนโลยีชีวภาพนะคะ ได้สารสกัดบริสุทธิ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นเฉพาะหนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ โครงสร้างทางเคมีไม่เหมือนกับสารอื่นในโลกเลยนะคะ เป็นชนิดพิเศษเรียกว่ามารินแพลงก์ตอนค่ะ แล้วก็สองนะคะ ประกอบด้วยตัวที่สองคือสาหร่ายทะเลสีแดง คัดสรรสาหร่ายทะเลสีแดง สายพันธุ์จากใต้ท้องทะเลลึก ลึกถึง สิบถึงสามสิบ เมตรเลยนะคะ แล้วก็นำมาเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการ ให้มีต้นอ่อนเพิ่มขึ้น แล้วก็นำกลับไปเพาะเลี้ยงต่อในทะเลนะคะ
แอะแอะ
ใครเข้ามาแล้วช่วยปิด
แอะ บ้ากูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ช่วยปิด ช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็คือก็ได้ได้นำตัวอ่อนเนี่ยค่ะ ไปไปเพาะเลี้ยงให้เพิ่มตัวอ่อนขึ้นนะคะ แล้วก็นำกลับไปเพาะเลี้ยงในทะเลต่อ โดยวิธีเอ่อ long line system นะคะ คืออะไรก็คือการฝังต้นอ่อนฝังต้นอ่อนนะคะ ในเชือกที่ยาวทำจากพลาสติกเอ่อทำจากวัสดุพิเศษนะคะ แล้วก็นำกลับไปเลี้ยงที่ทะเลอ่าวมิดนี่ที่ปลอดมลพิษเป็นเวลาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ จึงไม่ถูกรบกวนจากสายพันธุ์อื่นๆ แล้วก็ไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมทางทะเลนะคะ เมื่อเก็บเกี่ยวนำมาสกัดจึงได้สารสกัดบริสุทธิ์จากสาหร่ายทะเลสีแดงนะคะ โดยโดยปกตินะคะ น้ำปลุกผิวที่ขายในท้องตลาดทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีเพียงส่วนผสมอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น บางยี่ห้อก็จะมีส่วนผสมของแพลงก์ตอนอย่างเดียว หรือว่าบางยี่ห้อก็อาจจะมีส่วนผสมของสาหร่ายทะเลสีแดงเพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างสูงนะคะ แล้วบางบางบางชนิดบางบางยี่ห้อเนี่ยใช้แล้วมีการแพ้ด้วยนะคะอ่าแต่ออร่าบูสเตอร์ของอาวิยองเนี่ยค่ะ ของเราเนี่ยมีส่วนผสมที่สำคัญทั้งสองชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีราคาที่ถูกกว่านะคะ ใช้ได้นานมากเลยขวดหนึ่ง ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นจุดเด่นนะคะ ที่ทำให้เราสามารถเปิดใจผู้บริโภคได้นะคะอ่าทีนี้เรามาดูว่าคุณสมบัติส่วนผสมของ ซี ทู จี เทคโนโลยีเนี่ยทำงานล้ำลึกถึงระดับยีนยังไงนะคะ ก็คือเปิดสัญญาณสั่งการเซลล์ค่ะ โดยการสร้างโปรตีนชั้นผิวเพิ่มขึ้นนะคะทำทำเพื่อทำเพื่อให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็เติมเต็มแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นในในชั้นผิวนะคะ ผิวชุ่มชื่นขึ้นในทุกระดับชั้นผิวเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อูส่งรูปมาให้ดูนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ นวัตกรรมวิทยาการ ซี ทู จี เทคโนโลยีนะคะ ผสานสารสกัดจากท้องทะเล แล้วก็ทำงานล้ำลึก ส่งผลให้ผิวแข็งแรงยิ่งขึ้น แล้วก็ชุ่มชื่นยิ่งขึ้นในทุกระดับชั้นผิวเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ Avion Aura Booster Antioxidant นะคะ Essence เป็นสูตรใหม่ค่ะ น้ำปลุกผิวผสมกลูต้านะคะ บำรุงผิวขั้นต้น ทรงประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ เพื่อพื้นฐานแห่งผิวสวย ดูแข็งแรง สุขภาพดี ผิวสว่างสดใส มีออร่านะคะ ผิวแลดูเปล่งประกาย อ่อนเยอะ อ่าน อ่อนเยาว์ตลอด ตลอดเลยนะคะ Avion Aura Booster นะคะ หรือว่าน้ำปลุกผิวผสมกลูต้าเนี่ย เป็นน้ำปลุกผิวชนิด Treatment Essence ค่ะ คือมีเนื้อเข้มข้น แล้วก็ซึมซับได้ดีนะคะ โดยส่วนผสมนวัตกรรม ซี ทู จี เทคโนโลยี แล้วก็กลูต้าชายเทคโนโลยีนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเตรียมผิวก่อนการบำรุงนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบำรุงผิวในขั้นตอนต่อไป ปราศจากแอลกอฮอล์ แล้วก็น้ำแข็ง น้ำหอมนะคะ ผ่านการทดสอบการแพ้โดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณนะคะ ฉะนั้นตัวนี้นะคะ ก็เหมาะกับทุก ทุกสภาพผิวเลยนะคะ แม้คนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ยังใช้ได้เลยนะคะ ส่วนผสม ส่วนผสมสำคัญใน Avion Aura Booster นะคะ ผสานสองเทคโนโลยีอันทรงคุณค่า นวัตกรรม ซี ทู จี เทคโนโลยี แล้วก็กูต้าชายเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซี ทู จี เทคโนโลยีนี้ค่ะ สารสกัดเข้มข้นจากแพลงก์ตอนนะคะ สายพันธุ์เฉพาะ และก็สาหร่ายทะเลสีแดง สายพันธุ์พิเศษด้วย เอกลักษณ์ของเซลล์ใต้ท้องมหาสมุทรนะคะ อันอิ่มเอิบด้วยน้ำ จึงช่วยปลุกผิวนะคะ เปิดสัญญาณความนุ่ม เอ่อ ความนุ่มชุ่มชื่นล้ำลึกนะคะ ผลลัพธ์จากการใช้ก็คือทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีนะคะ กูต้าชายเทคโนโลยีเนี่ยค่ะ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ กูต้าไทโอนรูปแบบพิเศษมีความเสถียรมากกว่าทั่วไปค่ะ คือพร้อมทำงานในชั้นผิวนะคะ มีคุณสมบัตินะคะ ก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำ ผิวหมองคล้ำนะคะ เผยผิวเปล่งประกายน่าสัมผัสนะคะ ผิวแลดูสว่างสดใส มีออร่านะคะ ทีนี้นะคะ สรุปคุณสมบัติ Avion Aura Booster นะคะ ก็คือปลุกผิวเปิดสัญญาณผิวนุ่มชุ่มชื่นทันที เติมน้ำและกักเก็บน้ำในบริเวณชั้นผิว ผิวอิ่มน้ำ พื้นฐานแห่งผิวสวย ดูแข็งแรงสุขภาพดี ผิวสว่างสดใสมีออร่านะคะ อวิยองออร่าบูสเตอร์ น้ำปลุกผิวผสมกลูต้านะคะ ให้ใช้ประจำทุกวันนะคะ ในขั้นตอนของการทรีทเมนต์นะคะ ปลุกผิวพร้อมรับการบำรุง แล้วก็ตามด้วยผลิตภัณฑ์เซรั่ม แล้วก็ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นๆในขั้นตอนต่อไปนะคะ วิธีใช้ก็คือ หนึ่ง คือเราใช้ปลุกผิวหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ หลังจากที่ว่าเราทำความสะอาดหน้าเราอะสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ซับน้ำซับน้ำซับหน้าเราให้แห้งนะคะ แล้วก็กดตัวออร่าบูสเตอร์เนี่ยค่ะ ประมาณนะคะ สามถึงห้า ปั๊มลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็วอร์มวอร์มบนฝ่ามือเนี่ย สักพักหนึ่งแล้วก็มาลูบไล้ที่ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ จะสัมผัสได้ถึงเนื้อนุ่มลื่นขณะลูบไล้นะคะ พอลูบไล้ทั่วหน้าและลำคอแล้วนะคะ เราก็เอามือเราเนี่ยตบเบาๆ ตบเบาๆทั่วใบหน้านะคะ เป็นอะไรเพื่อการปลุกผิวค่ะ เหมือนชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะคะ ปลุกผิวก็คือตบเบาๆ อย่าตบแรงนะคะ เดี๋ยวหน้าเราช้ำหมดนะคะ ตบเบาๆก็พอเป็นการเหมือนกระตุ้นผิวนะคะ เพื่อให้เราพร้อมรับการบำรุงนะคะ ระหว่างการใช้นะเราสามารถสัมผัสถึงผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชุ่มชื่นแล้วก็นุ่มเนียนนุ่มมากเลยนะคะ ใครไม่เคยใช้ต้องลองใช้ดูนะคะ หากว่าต้องการเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ ยิ่งขึ้นก็สามารถลูบไล้เพิ่มเติมได้ โดยไม่ทำให้ถึงว่าเราเราจะใส่เยอะนะคะหลายใส่หลายปั๊ม ก็ไม่ทำให้เรารู้สึกเหนียวเหนอะหนะนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ควรใช้เป็นประจำนะคะ เช้าแล้วก็เย็นนะคะ ก่อนการใช้เซรั่มแล้วก็ครีมบำรุงอื่นๆนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นบำรุงผิวให้ดียิ่งขึ้นค่ะ วิธีการใช้ที่สองก็คือว่าใช้มาร์กผิวนะคะ เป็นทรีทเมนต์พิเศษนะคะ เพื่อปลุกผิวฟื้นบำรุงผิวที่แห้งกร้าน แล้วก็ร่วงโรยเป็นพิเศษนะคะ จากไปโดนแดดร้อนหรือว่าคนที่ทำงานในห้องแอร์นะคะ บางทีแบบเราอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันเนี่ย ผิวเราจะแห้งได้ ยิ่งในเฉพาะช่วงนี้นะคะ อากาศบ้านเราเนี่ยเป็นอากาศเริ่มเย็นนะคะ ในช่วงเช้าๆ แล้วก็กลางคืนทำยิ่งทำให้เราผิวแห้ง หรือว่าบางคนที่นอนในห้องแอร์เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ผิวแห้งนะคะ ก็คือเราล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ซับหน้าให้แห้ง แล้วก็กดออร่าบูสเตอร์นี่คือบำรุงพิเศษนะคะ กดประมาณนะคะ สิบ สิบ ปั๊มเลยนะคะ ลงบนฝ่ามือนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนปั๊ม หรือว่าถ้าใครต้องการมากกว่านั้นก็สามารถเพิ่มจำนวนปั๊มได้ตามความต้องการนะคะ เพื่อเร่งฟื้นบำรุงผิวนะคะ เป็นแบบพิเศษเลยค่ะ ลูบไล้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็หรือว่าจะใช้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ใช้สำลีแผ่นบางๆ หรือว่าใช้มาร์กกระดาษนะคะ โดยที่เราเอาสำลีหรือว่ามาร์กกระดาษเนี่ยไปชุบไปชุบน้ำสำลีไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องชุบน้ำนะคะ ใช้มาร์กกระดาษเนี่ยค่ะ ชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วเราก็กดออร่าบูสเตอร์ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะนำสำลีหรือว่ามาร์กกระดาษเนี่ยมามาร์กหน้าของเราไว้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็นำนำสำลีหรือมาร์กออกนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ตบเบาๆทั่วใบหน้านะคะ เสร็จแล้วเราจึงใช้เซรั่มและครีมบำรุงอื่นๆต่อไป สามารถมัดมาร์กผิวได้ทุกวันนะคะ หรือว่าทำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ อันนี้เป็นประสบการณ์ของพี่อุเลยนะคะ คือเคยไปโดนแดดแบบอย่างแรงมากร้อนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้านี่แบบ แสบแดงแดงเลยอะค่ะ พอกลับมาบ้านเนี่ยพี่อุก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ ก็คือ ใช้มาร์กกระดาษนะคะ แล้วก็ใส่ออร่าบูสเตอร์ลงไปนะคะ แล้วก็นำมามาร์กหน้า พอหลังจากเอามาร์กกระดาษออกไอ้รอยแดงๆเนี่ยจางไปเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื่นนะคะ หน้าไม่แสบไหม้นะคะ ใช้ใช้ดีมากๆค่ะ ลองลองใช้ดูนะคะ ส่วนวิธีที่สามนะคะ ก็คือใช้ปลุกผิวกายอาบเอ่อหลังอาบน้ำนะคะ ไอ้สูตรนี้จะเปลืองนิดนึงนะคะ แต่สำหรับคนที่อยากมีแบบคนที่มีผิวแห้งแล้วอยากให้แบบมีผิวกายที่นุ่เอ่อชุ่มชื่นนะคะ สูตรเนี้ยอ่า คือตอนหลังจากอาบน้ำเนี่ยเราซับผิวกายให้แห้งนะคะ แล้วก็กดออร่าบูสเตอร์นะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปั๊มนะคะ ลูบไล้ให้ทั่วผิวกายเลยค่ะ พอเสร็จแล้วพอหลังจาก เราใช้ออร่าบูสเตอร์แล้วเราก็ตามด้วยการบำรุงด้วยครีม บางคนที่ใช้ครีมลดเซลลูไลท์ก็ใช้ครีมลดเซลลูไลท์หรือว่าบางคนใช้บอดี้โลชั่นก็ตามด้วยบอดี้โลชั่นนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการบำรุงผิวพรรณนะคะ คือบำรุงทั้งตัวได้เลยใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะ ไม่ใช่ใช้เฉพาะหน้าหรือลำคอใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะ ผลการทดสอบประสิทธิภาพของ Avion Aura Booster นะคะ ผ่านการทดสอบความพึงพอใจโดยสถาบันวิจัยเครื่องสำอาง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ในอาสาสมัครนะคะ ผู้หญิงอายุตั้งแต่ระหว่างนะคะ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะคะจำนวน สามสิบสาม คนนะคะ ที่ใช้ Avion Aura Booster ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ สอง สัปดาห์นะคะ เกิดผลลัพธ์ความพึงพอใจ การปลุกผิวดูดูทำให้ผิวดูแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีนะคะ เก้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะคะ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ รู้สึกผิวนุ่มขึ้นแล้วก็หลังจากการใช้ แปดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกผิวชุ่มชื่นขึ้นหลังใช้นะคะ แล้วก็ แปดสิบ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกผิวสดชื่นแลดูมีสุขภาพดีหลังจากการใช้เช่นกันค่ะ เอ่อ แล้วอีกความพิเศษของ ของ Aura Booster คือเรื่องบรรจุภัณฑ์นะคะ คือออกแบบพิเศษนะคะ เป็น Soft Touch Packaging นะคะ สัมผัสนุ่มมือนะคะ น้ำหนักเบา พกพาสะดวก คือเราไม่ต้องกลัวแตกเลย วัสดุนะคะ ก็เป็นวัสดุที่รีไซเคิลได้นะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ เก้า เหตุผลนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้ใช้ Avion Aura Booster นะคะ ก็คือข้อหนึ่ง ใช้เป็นขั้นตอนแรกก่อนเสมอนะคะ เพื่อปลุกผิวพร้อมรับการบำรุงนะคะ ข้อสอง ผสานสอง สองพลัง ซี ทู จี เทคโนโลยี แล้วก็ กูต้าชาย เทคโนโลยีได้เข้าด้วยกันนะคะ สาม ใช้เสริมประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นๆ ได้ทุกชนิดเลยนะคะ สี่ เห็นผลลัพธ์ผิวนุ่ม รื่น ชุ่มชื่น ผิวแข็งแรง สว่างใสนะคะ มีออร่า ข้อห้า สบายผิว อิ่มเอิบ ไม่เคลือบผิวนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะนะคะ หก ใช้มาร์กหน้าเป็นทรีทเมนต์พิเศษได้นะคะ เจ็ด คุ้มค่าแล้วก็เปิดใจง่าย แปด บรรจุภัณฑ์พกง่ายเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เก้า ใช้ได้ทุกคนแม้กระทั่งคนที่มีผิวบอบบาง ไม่มีน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ ทีนี้ก็จะมีคำถามนะคะ ที่ว่าบางคนใช้แล้วหรือบางคนสงสัยนะคะ เป็นคำถามที่ ที่ ที่ ที่แบบมีคนถามเข้ามาเยอะนะคะ ก็คือถามว่า <coughs> Avion Aura Booster เนี่ยค่ะ จากต่างจากโทนเนอร์อย่างไรนะคะ คำตอบก็คือว่าโทนเนอร์ทั่วไปเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นการปรับสภาพผิวให้พร้อมรับการบำรุงนะคะ โดยการปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ พี เอช ให้ใกล้เคียงกับผิวนะคะ คือเป็นกรดอ่อนๆประมาณ สี่จุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะ ส่วน Avion Aura Booster เนี่ย เน้นการเติมความชุ่มชื่นค่ะ อย่างล้ำลึกในผิวนะคะ ทำให้ผิวแข็งแรง โดยการปลุกผิว เปิดสัญญาณสั่งการระดับยีนเลยนะคะ ซึ่งเป็นการสร้างพื้นฐานสำคัญของผิวแข็งแรง อิ่มน้ำ ดูเปล่งประกาย มีออร่านะคะ ช่วยให้ผิวพรรณเนี่ย พร้อมรับการบำรุงได้ดีมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ Avion Aura Booster เนี่ยค่ะ มีค่า พี เอช นะคะ หกจุดห้า นะคะ ที่เป็นกรดอ่อนๆนะคะ จึงไม่ระคายเคืองต่อผิว แล้วก็ผ่านการทดสอบการระคายเคืองโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณแล้วนะคะ ใช้ได้แม้ผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายเลยนะคะ คำถามต่อไป สามารถใช้โทนเนอร์ที่มีอยู่แล้วควบคู่กับ Avion Aura Booster ได้หรือไม่ แล้วก็ต้องใช้อย่างไรนะคะ ก็คือ Avion Aura Booster เนี่ยค่ะ ใช้ ใช้ทดแทนการใช้โทนเนอร์ได้เลยนะคะ แต่หากต้องการใช้โทนเนอร์ร่วมด้วยนะคะ ก็สามารถใช้ด้วย ใช้ได้นะคะ โดยให้เราใช้โทนเนอร์ก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วย Avion Aura Booster ค่ะ คำถามต่อไป อาวิยองออร่าบูสเตอร์เนี่ยใช้ได้นานกี่เดือนจึงเอ่อใช้ได้ใช้นานกี่เดือน จึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ ตอบเลยนะว่าคุณสามารถรู้สึกได้ทันทีนะคะ ที่ผิวนุ่มลื่นนะคะ ชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ แล้วก็อันต่อมาสามารถใช้ อาวิยองออร่าบูสเตอร์เนี่ยมากกว่าครั้งละห้าปั๊มได้หรือไม่คำตอบค่ะ ได้เลยค่ะ เพราะว่า อาวิยองออร่าบูสเตอร์เนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะ จึงไม่ทำให้หน้ามัน เพราะบางคนเนี่ยเกรงว่าใช้จำนวนปั๊มเยอะๆเนี่ยจะทำให้หน้ามันนะตัวนี้ไม่มีน้ำมันใช้ได้เยอะตามได้ตามที่ต้องการเลยนะคะอาวิยองคำถามต่อไป อาวิยองออร่าบูสเตอร์เนี่ยหนึ่งขวดใช้ได้นานกี่เดือนนะคะคำตอบหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงห้า เดือนเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ของแต่ละแต่ละท่านนะคะหนึ่งขวดเนี่ยบรรจุด้วยบรรจุอยู่สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ หรือประมาณ หนึ่งพัน ปั๊มอะค่ะนะคะ ถ้าเราใช้ปกตินะคะ สามถึงห้า ปั๊มเช้าและเย็นในในขั้นตอน treatment essence นะคะ ก่อนนั้นเอ่อก่อนก่อนขั้นตอนเซรั่มนะคะ ใช้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ หรือหากเพิ่มการใช้เป็นมาร์คทรีทเมนต์พิเศษนะคะ ครั้งละ ห้าถึงสิบ ปั๊ม ก็จะใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ หากว่าเราใช้ทั้งตัวตั้งแต่ตั้งแต่หน้าถึงทั้งตัวเลยนะคะจำนวนปั๊มเนี่ยเราใช้ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ ปั๊มเนี่ยก็อาจจะหมดเร็วหน่อย คือใช้ได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ของแต่ละท่านเลยนะคะคำถามต่อไปถามว่า Avion Aura Booster เนี่ยมีส่วนผสมของแพลงก์ตอนแล้วก็สาหร่ายสีแดง แต่ไม่มีกลิ่นคาว อีกทั้งสูตรเนี่ยยังเป็นสูตรที่ปราศจากน้ำหอมนะคะ แต่ว่ายังได้กลิ่นหอมอ่อนๆอยู่ กลิ่นหอมอันนั้นน่ะมาจากอะไรนะคะคำตอบก็คือ วิธีการสกัดแพลงก์ตอนแล้วก็สาหร่ายทะเลสีแดงนะคะ เราจะสกัดสารสารบริสุทธิ์นะคะ จึงทำให้ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็ทั้งนี้กลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ยของ Aura Booster เนี่ยเป็นกลิ่นโดยธรรมชาติของสารสกัดต่างๆ นั่นเองนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ผสมน้ำหอมเลยนะคะ แล้วก็คำถามต่อมา Avion Aura Booster เนี่ยเติมเต็มความชุ่มชื่นทุกระดับชั้นของผิว ชั้นนอกและผิวชั้นในอยู่แล้ว แล้วยังทำไมยังต้องใช้ครีมบำรุงบำรุงอื่นๆอีกเหรอนะคะคำตอบก็คือ Avion Aura Booster เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ Treatment Essence นะคะ ซึ่งเน้นปลุกผิวเติมเต็มความชุ่มชื้นในผิวนะคะ เตรียมพื้นฐานให้ผิวเนี่ยพร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปนะคะ ไม่เน้นแก้ไขปัญหาสีผิวหมองคล้ำ ผิวร่วงโรยแห่งจากจากวัยหรือว่าการเติมกรดไขมันให้กับผิวพรรณนะคะ ดังนั้นนะคะ จึงมีความจำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงในขั้นตอนอื่นๆร่วมด้วยนะคะ เช่นใช้เซรั่มแก้ไขปัญหาผิวนะคะ Day Cream Night Cream ซึ่งมีทั้งสารบำรุงแล้วก็ความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็สารอาหารจำเป็นอื่นๆ เพื่อให้ฟื้นบำรุงแล้วก็ดูแลผิวแบบสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะคะ คำถามต่อมานะคะ คนที่มีผิวรอบดวงตาแห้ง สามารถใช้ อาวิยอง ออร่าบูสเตอร์ เนี่ยทารอบดวงตาได้หรือไม่นะคะ คำตอบ อาวิยอง ออร่าบูสเตอร์ นะคะ อ่อนโยนนะคะ ใช้ได้ทุกประเภทผิว แล้วก็ผ่านการทดสอบ อ่า อ่า จาก ไฮโดรโพจินิก นะคะ สามารถทาผิวรอบดวงตาได้นะคะ ในขนาดรูปไล้ปลุกผิวนะคะ แต่ควรเว้นให้ห่างจากรอบดวงตานะคะ ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ควรใช้ตามด้วยครีมผลิตภัณฑ์บำรุงรอบดวงตาเป็นประจำด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ออร่าบูสเตอร์อย่างเดียวนะคะ ควรแนะนำให้ใช้ครีมบำรุงรอบดวงตาด้วย คำถามต่อมา คนที่มีผิวมันนะคะ ใช้ อาวิยอง ออร่าบูสเตอร์ แล้วจะเพิ่มความมันให้ผิวอีกหรือไม่ คำตอบ ออร่าบูสเตอร์ นะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวอย่างล้ำลึกนะคะ แต่ไม่เพิ่มความมันให้ผิวค่ะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะ ผู้ที่มีผิวมันจึงสามารถใช้ออร่าบูสเตอร์ได้นะคะ แล้วก็ใช้ร่วมกับชุดครีมบำรุงผิวสูตรสำหรับคนผิวมันนะคะ อันนี้เป็นคำถามต่อมานะคะ ก็คือเด็กอายุไม่ถึง สิบห้า ปีนะคะ แต่มีผิวแห้งกร้านจากการถูกแสงแดดทำร้าย ใช้ อาวิยอง ออร่าบูสเตอร์ ได้หรือไม่นะคะ คำตอบก็คือสามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่า อาวิยอง ออร่าบูสเตอร์ เนี่ยค่ะ อ่อนโยนมากนะคะ ผ่านการทดสอบ อ่า การแพ้จากไฮ ไฮ เอ่อ hypoallergenic จากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณแล้ว ทั้งนี้ยังสามารถใช้เป็นแบบทรีทเมนต์พิเศษคือ มาร์คผิวหน้าเพื่อความชุ่มชื่นนะคะ ล้ำลึกเป็นพิเศษนะคะ คำถามต่อมา ถ้าเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายค่ะ ใช้ออร่าบูสเตอร์ได้หรือไม่ คำตอบก็คือใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่า อาวิยอง ออร่าบูสเตอร์ เนี่ยผ่านการทดสอบจาก เอ่อ เอ่อ ว่าการแพ้โดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณนะคะ อย่างไรก็ตามผู้ที่มีประวัติแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เคยแพ้เครื่องสำอางก่อนการเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ใดๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำการทดสอบก่อนเสมอนะคะ วิธีทดสอบก็คือเราทาผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่เราใช้นะคะ บริเวณท้องแขนหรือว่าบริเวณใต้ขากรรไกรนะคะ ทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งคืน เพื่อสังเกตเบื้องต้นว่ามีอาการแพ้หรือไม่นะคะ อ่า และหากต้องการทดสอบให้มั่นใจก็ควรทาทิ้งไว้เลยนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเลยนะคะ โดยที่ว่าไม่ล้างออกนะคะ หากไม่มีอาการคือมีผื่นขึ้นแสบแดงหรือว่าก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์นั้นได้นะคะ คำถามต่อมา อาวิยอง ออร่าบูสเตอร์ เนี่ยผ่านการทดสอบการแพ้จาก hypoallergenic นะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณแล้ว ยังมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดการแพ้ได้หรือไม่นะคะ ก็เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอื่นๆนะคะ การผ่านการทดสอบการแพ้โดย hypoallergenic โดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณนั้นหมายถึงว่า ผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายส่วนใหญ่นะคะ สามารถใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆได้โดยไม่เกิด การแพ้ระคายเคือง แต่ว่ายังมีผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายจริงๆนะคะ เพียงบางส่วนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนน้อยมากๆค่ะที่อาจจะไม่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์นั้นได้นะคะ ดังนั้นผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย มีประวัติผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ควรทำการทดสอบ เครื่องสำอางก่อนใช้ทุกครั้งเหมือนกับวิธีที่เมื่อกี้พี่อุแจ้งไปนะคะอ่า อันเรื่องเรื่องของ Aura Booster นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นะคะ วันวันพฤหัสนะคะ เราจะมี Thursday Night นะคะ เกสของเราก็จะเป็นอืม เป็น Group Executive นะชื่อคุณเมธแต่พี่จำชื่อชื่อจริงไม่ได้นะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านนะเข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะพี่อุก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ตื่นเช้ามามารับฟังข้อมูลจากพี่อุนะคะ ขอบวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ